เรียนคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวฟาติม บือราเฮง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลา วันนี้ข้าพเจ้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อเรื่อง เด็กยะลาโตไปไม่โกง คำว่าโกงตามความหมายในพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2542 ได้ให้ความหมายว่าการใช้อุบายหรือเล่ห์เหลี่ยมหลอกลวง โกงหมายถึงวิธีการที่ผิดศีลธรรม เพื่อบรรลุถึงเป้าหมาย โดยในทั่วไปเป็นการกระทำที่แหกกฎเพื่อให้เกิดความได้เปรียบในสถานการณ์แข่งขัน เช่น เกมกีฬา การพนัน การสอบ เป็นต้น ในสภาพสังคมปัจจุบันได้ให้ความสำคัญและยกย่องคนเก่ง คนรวย โดยไม่ได้สนใจเลยว่าคนเก่งหรือคนรวยเหล่านั้นใช้วิธีการใดถึงเก่งหรือรวย เช่น เด็กในกลุ่มเดียวกันเห็นเพื่อนโกงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วไม่มีใครจับได้ กลับชื่นชมว่าเพื่อนคนนี้เก่ง สิ่งที่เป็นความผิดกลับกลายเป็นได้รับความชื่นชมไป ทุกวันนี้ปัญหาเรื่องการโกง ปัญหาคอร์รัปชันเต็มบ้านเต็มเมือง ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันนี้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานาน จนคนไทยเกิดความรู้สึกชาชิน มองเห็นเป็นแค่เรื่องธรรมดา ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นเด็กลอกการบ้าน ลอกข้อสอบ ไปจนถึงปัญหาผู้ใหญ่รับสินบน รับใต้โต๊ะ หรือการคอร์รัปชันโครงการใหญ่ๆของนักการเมือง เด็กๆเติบโตขึ้นมาท่ามกลางการคอร์รัปชันในทุกระดับ แล้วเราจะทำอย่างไรกับปัญหาที่เห็นกันอยู่ทุกวี่ทุกวัน จะทำอย่างไรให้เด็กยะลาเติบโตมาเป็นเด็กยะลาโตไปไม่โกง ดังนั้นสถาบันครอบครัวจึงเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดในการจะปลูกฝังให้เด็กเป็นอย่างไร พ่อแม่สามารถออกแบบได้ โดยการปลูกฝังเรื่องคุณธรรม จริยธรรม เพียงเริ่มต้นจากคุณค่าแห่งความซื่อสัตย์ เพราะคนที่มีความซื่อสัตย์จะเป็นคนที่ศรัทธาการพูดความจริง ไม่พูดโกหก ไม่ขโมย และไม่คดโกงใคร รวมทั้งยังคอยเปิดเผยข้อมูล เป็นหูเป็นตาให้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่จะส่งผลเสียหายต่อส่วนรวม ความ ซื่อสัตย์จึงเป็นสิ่งที่ท้าทายเราในทุกขณะจิต เพราะเราต้องตัดสินใจตอบรับหรือปฏิเสธอยู่เสมอว่าเรายังต้องการเดินอยู่ในกรอบแห่งความถูกต้องอีกหรือไม่ ประการที่สองคือการที่เรามีจิตสำนึกในบทบาทหน้าที่ของตนเอง และปฏิบัติหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เคารพกฎเกณฑ์กติกา พร้อมให้ตรวจสอบการกระทำของเราได้เสมอ และหากมีการกระทำผิด เราก็พร้อมที่จะยอมรับและแก้ไข ประการที่ 3 คือการที่เราปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเสมอภาค และเท่าเทียมกันอย่างมีเหตุผล เราไม่เลือกปฏิบัติไม่ว่าจะเป็นเพศ ชนชั้น ชาติ หรือสถานะทางสังคมและเศรษฐกิจ ประการที่ 4 คือการที่เรามีจิตสำนึกต่อส่วนรวม ตระหนักรู้และคำนึงถึงผลต่อส่วนรวม มีความรับผิดชอบต่อตนเองในการกระทำที่เราจะทำส่งผลเสียต่อส่วนรวม พร้อมที่จะเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนรวม และสุดท้ายคือการที่เรารู้จักคำว่าพอ การดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง ซื่อตรงไม่โลภมาก ยับยั้งชั่งใจ ไม่เอาเปรียบตนเองและผู้อื่น พ่อแม่คือผู้สร้างโลกให้ลูกเห็น ถ้าเราอยากจะเห็นเด็กโตไปไม่โกง เราต้องทำให้เด็กเห็นเสียก่อนว่า การโกงต้องไม่ได้ดี หรือได้รับผลกรรมจากการโกง อย่างเช่นในจังหวัดยะลาเราที่มีผู้คนมาร่วมต่อต้านแสดงจุดยืน เพื่อต่อต้านคนโกงทำให้เด็กๆในจังหวัดยะลาเห็นผลกรรมของการโกงว่าสังคมไม่ยอมรับ สามารถแยกแยะความดีความชั่ว เราจึงจะมีโอกาสเห็นเด็กยะลาโตไปไม่โกง และข้าพเจ้าในฐานะเด็กยะลาคนหนึ่ง จะขอตั้งปฏิญาณว่า ข้าพเจ้าจะปลูกจิตสำนึกไม่ให้เกิดการโกงขึ้นภายในจิตใจ จะปลูกฝังศีลธรรม จริยธรรม ความรับผิดชอบชั่วดี จนเกิดความละอายแก่ใจกับการทำสิ่งที่ไม่ดี และจะขอเป็นเด็กยะลาที่โตไปไม่โกง หรือคอร์รัปชันฉันไม่ขอรับ ขอบคุณค่ะ